เคยไหม อยากกินข้าวดีๆ แต่ข้าวดีๆ ก็ราคาแพงแพง อยากกินข้าวดีๆ นี่เลย ข้าวสุกกินดี มีสุข ข้าวชั้นดี ปลูกแบบออร์แกนิก ไม่มีสารเคมี ซื้อผ่านแอปพลิเคชัน จับคู่ธุรกิจข้าวไทย โดยกรมการข้าว ข้าวอินทรีย์ของแท้ ปลูกด้วยใจ ไม่ใส่สารเคมี ส่งตรงจากชาวนา เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือ แอดไลน์ ไอ ดี Right Matching
มันง่ายมากแค่ปลายนิ้วเราก็สามารถขายข้าวได้ง่ายต่อการซื้อขายมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันขายไปได้ทั่วโลกเลยค่ะ ใช้แอป Rice Business Matching ดีอีหลี
Rice Business Matching จับคู่ธุรกิจข้าวไทย ก้าวไปด้วยกัน ติดตามข้อมูลกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือเว็บไซต์ บี อาร์ พี ดี ดอท ไรซ์ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และช่องทาง Facebook YouTube